มิ ขอโอกาสแก่หมู่เพื่อนพระภิกษุทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เราวางมือไว้ที่หน้าตักทำความสงบ วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนที่เจ็ดนั่นเอง เดือนหกเดือนมิถุนาเดือนเจ็ดก็ใกล้เข้าพรรษามาแล้วนั่นเอง เหลืออีกประมาณหนึ่งเดือน เราทั้งหลายก็ได้มา อธิษฐานพรรษาพระที่อยู่อาจจะอยู่รูปสองรูปก็แล้วแต่เหตุปัจจัยนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลาย วันโกนไว้ไม่ละวันพระไม่ขาดคุณงามความดี มันสร้าง ศรัทธาวิยะสติสมาธิปัญญานั่นเอง พละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีที่เราได้คิดว่าเราจะมาวัด เราก็มีการวัดจิตวัดใจว่าเรามีคุณงามความดีมีไหม เรามีความสุขมีความปิติไหม มีความยินดีพอใจไหมนั่นเอง นี่แหละ บุญทานการกุศลที่เราได้ทำมาแล้วในอดีต มันก็ส่งผลปัจจุบัน ปัจจุบันก็ส่งผลอนาคตที่จะสว่างไสวไปด้วยศีลด้วยสมาธิ ด้วยปัญญาด้วยสัมมาทิฏฐินั่นเอง ความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกตรง ความเห็นถูกจริง ความ เห็นถูกธรรมนั่นเอง ถูกตามธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเราก็ มีความสุขความสงบความร่มเย็นในจิตใจ เหมือนอากาศเนี่ยไม่ร้อนมากไม่หนาวมาก พอรอเที่ยงวันก็เริ่มร้อนแล้วนั่นเอง นี่แหละ ช่วงเช้าเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นั่นเอง ได้บรรลุธรรมเป็น พระอรหันตผลนั่นเอง ฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มต้นของชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนกสาวาสิ่งต่างๆก็โบกโบยบินหาแสวงหากินหาอยู่ไปวันๆนั่นเอง นี่แหละ สัตว์ทั้งหลายก็ดิ้นรนขนขวายมนุษย์คนเรา ก็ต้องขนขวายบุญทานการกุศลที่เราได้ทำนั่นเอง บุญคือความสบายใจ กุศลคือความฉลาด บารมีที่เราทั้งหลายต้องขนขวายทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติคือความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตา วางอุเบกขา เป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง ถ้าเราไม่มีบารมีสิบแล้ว ทานบารมีศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะ ขันติ สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เราก็ไม่ว่าเข้าวัดไม่ฟังธรรมไม่มานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า เพราะอะไร เพราะคนดีทำดีง่ายนั่นเอง ฉะนั้นดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำ เราจะไปสูง จะไปต่ำ จะไปอบายมุขสี่ก็อยู่ที่การทำตัวของเรานั่นเอง ฉะนั้นเราไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกายก็ไม่ลืมว่าเราแก่ไปทุกวัน เราต้องแก่ด้วยศีลด้วยธรรมนั่นเอง ไม่หลงทำมาหากิน เราก็ทำตามคำสั่งสอนพุทธเจ้านั่นเอง เพราะชีวิตเหลือน้อย วันเวลาก็เคลื่อนคล้อยไปสู่ความ เจ็บความตายนั่นเอง นี่แหละ ความเจ็บความตายเราไม่รู้ว่าเกิดวันไหน เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าเรา มีความเกิดเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเกิดไม่ไปได้ เกิดในการสร้างคุณงามความดี เกิดมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนั่นเอง เรามีความแก่ แก่ในศีลในธรรมในคุณงามความดี แก่ใน คุณงามความดีในบารมีที่เราได้สร้างนั่นเอง ไม่ใช่แก่เหมือนเห็ดถอบที่มันข้างในดำ กินก็ไม่อร่อยนั่นเอง แก่แบบนี้มันกินไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องแก่ด้วยศีลด้วยธรรม ไม่ใช่ แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่เมิน ไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องอยู่ด้วยคุณงามความดี อยู่ในบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง นี่แหละความแก่ของศีลของธรรม ทำให้เรามีความสุขความสงบความระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เรามีความเจ็บ ความเจ็บเราก็ไม่รู้ เพราะความแก่มันมาพร้อมกับความเจ็บนั่นเอง ลุกก็โอย นั่งก็โอย เหมือนดอกไม้รวย ไม่มีแก่นสารนั่นเอง นี่ร่างกายของเรา เราใช้มากี่วัน กี่เดือน กี่ปีแล้ว กี่ร้อยปี กี่พันปี กี่หมื่นปี ไม่นานเราก็ต้องจากไปนั่นเอง นี่แหละเรามีความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากเป็นธรรมดา เรามีกรรมเป็นของของตนเอง พระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า ท่านให้เราพิจารณาทุกวัน ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจเป็นธรรมดา เรามีกรรมเป็นของของตนนี่เอง ที่เราทั้งท่านทั้งหลายที่มา วัดมาวัดว่าจิตใจเรามีคุณงามความดี เราก็สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง นี่แหละวัดข้อวัดข้อประพฤติข้อปฏิบัติที่เราตั้งใจ มีความศรัทธาปาสัทธะความเลื่อมใสในบุญทานการกุศล เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขในเบื้องต้น ความสุขในท่ามกลาง ความสุขในที่สุดนั่นเอง นี่แหละ ความสุขนี่แหละ สุขสงบพร่มเย็นในจิตใจนั่นเอง ความสะอาด ความสว่าง ความสงบถ้าเรามีครบเขาเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีดเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่ง นำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก ให้รีบยกใจตนรีบบักบั่นขนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนต่อตายก็สมหมายที่เกิดมา ที่เราเกิดมาสร้างคุณงามความดีนั่นเองเราเกิดมาเพื่อจะสร้างความสุขความสงบความร่มเย็นความสะอาดสว่างสงบนั่นเองความสะอาดคือการมีศีลความสว่างคือการมีปัญญามีความสงบคือมีความสมาธิคือความหนักแน่นในบุญทานการกุศลนั่นเองคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิสมาธิเนี่ยทำให้เราเกิดความตั้งมั่นในบุญทานการกุศลเพราะสมาธิอยู่ที่ท้ายของมรรคมีองค์แปดนั่นเองสมาธิฐิเป็นความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงแล้วถูกธรรมนั่นเองสัมมาทิฏฐิถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิแล้วเราก็มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดนั่นเองเห็นว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนั่นเองคนพาลชนเขาจะคิดอย่างนี้แต่คนดีทั้งหลายเขาคิดว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมให้ผลชั่วแน่แน่นอนเพราะเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วมันก็ดีในเบื้องต้นดีท่ามกลางดีที่สุดนั่นเองนี่แหละการตั้งสัมมาทิฏฐิเพื่อจะละมิจฉาทิฏฐินั่นเองข้อที่หนึ่งตัวปัญญานั่นเองข้อที่สองสัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปโปนั่นเองความดำริออกจากกามถ้าเราท่านทั้งหลายไม่ดำริออกจากกามเราก็เจอแต่คนที่อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นมึงทีกูทีซ้ายทีขวาทีแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเองนี่แหละอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปเลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเองเนี่ยความดำริถ้าเราไม่ดำริออกจากกามแล้วกามมันก็จะพอกพูนไปเรื่อยกามานุสัยภาวานุสัยลังเลสงสัยต่างๆนั่นเองไม่เชื่อในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถึงท่านถึงให้เรามีปัญญาคือความดำรินั่นเองสัมมาคือว่าความเห็นถูกต้องดำริในการออกจากกามดำริในการไม่พยาบาทเบียดเบียนในข้อที่สองข้อที่สามคือการมีวาจาชอบประกอบด้วยธรรมนั่นเองวาจาที่ไพเราะวาจาที่เป็นสุภาษิตวาจาที่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเรามีกายมาเข้าวัดเอาวจีมาสวดมนต์นั่นเองเอาวาจามาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นก็มีวาจาที่ดีเบื้องต้นดีท่ามกลางดีที่สุดนั่นเองนี่แหละสัมมาวาจาไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันเราจะมี วาจาที่ดีมีวาจาที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีนั่นเองนี่แหละวาจาที่ดีเราต้องมีวาจาที่ไพเราะวาจาที่สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสวดถวายพรพระเพื่อให้จิตใจเราเป็นพระนั่นเองถ้าเป็นพระจริงๆเป็นพระทางภายในด้วยภายนอกด้วยนั่นเองนี่แหละพระที่แท้จริง ไม่ใช่พระที่บกอกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมโยมไม่อุปถาก็มาบวชบวชเล่นบวชลองบวชคองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกกับเพื่อนบวชสิบเอ็ดอย่างนี้ไม่ดี ฉะนั้นเราต้องบวชด้วยธรรมวินัยเป็นพระภายในด้วยเป็นพระภายนอกด้วยเราก็จะมีสัมมาวาจาที่ดีนั่นเอง สัมมากัมมันตะคือการทำงานชอบทำงานที่ไม่เป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองไม่โทษภัยต่อผู้อื่นนั่นเองนี่แหละการทำการงานชอบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ทำกรรมให้มากกว่าเดิมนั่นเองเนี่ยสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบ ข้อที่ ห้าคือการ มีการอาชีพที่ชอบในสัมมาวายาโมสัมมา อาชีโวนั่นเองสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตที่ชอบประกอบด้วยธรรมคุณงามความดีนั่นเองสัมมาอาชีพอาชีพที่ไม่โกหกหลอกลวงตนเองอาชีพที่ไม่โกหกหลอกลวงผู้อื่นเราจะไม่ค้ามนุษย์ขายเครื่องประหารสัตว์ตายาพิษขายเครื่องทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันนั่นเองอาชีพที่ดีก็ทำให้จิตใจเราดีไปด้วยนั่นเองฉะนั้นการมีสัมมาอาชีพที่ถูกต้องนี่แหละเป็นอาชีพที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกทำแล้วเราก็จะมีสัมมาวายามะคือว่ามีความเพียร เพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นเพียรข้ามกั้นสิ่งที่เป็นบาปอกุศลเราก็เพียรละนั่นเองสองเพียรชำระของเก่าคืออะไรคืออนุสัยคือสิ่งที่มันหมักดองในสันดานเพียรชำระอนุสัยเจ็ด หนึ่งกามานุสัยสองลังเลสงสัย สามมานานุสัยสี่ทิฏฐานุสัยห้าภาวานุสัยมานานุสัยอวิชชานุสัยนั่นเองอนุสัยเจ็ดนี้เราเพียรละเพียรถ่ายเพียรถอนไปเรื่อยถ้าเราไม่ถ่ายถอนแล้วมันก็จะพอกพูนไปเรื่อยเป็นอนุสัยที่หมักดองในสันดานของเรานั่นเองฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงให้มีความเพียรข้อที่สองคือการ ละสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นหรือว่าเพียรละของเก่านั่นเองเป็นอนุสัยเป็น เป็นวาสนาบารมีที่เราได้สั่งสมมาที่เราสั่งสมบาปกรรมอุปกิเลสสิบหกนั่นเองอภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมัคโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซ่าเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคนที่มีอยู่ทำโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเองอุปกิเลสสิบหกเรามีทุกข้อจะมีมากมีน้อยก็อยู่ที่ตัวทำ ทำจิตใจของเราไม่ยึดมั่นในอุปกิเลสสิบหกมันก็เบาบางว่างเบาไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ตรงข้ามกับคนที่มีอุปกิเลสสิบ หกมีมากคุณธรรมคุณงามความดีบารมีก็มีน้อยไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะมีราคะมีโทสะมีโมหะมีความรักแบบยึดมั่นมีความโลภไม่รู้จักพอมีความโกรธมีความหลงนั่นเองนี่แหละไฟสามกองสี่กองนี่ทำให้เรากองไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก ฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่เพียรชำระกามานุสัยปฏิฆานุสัยลังเลสงสัยต่างๆอวิชชานุสัยนั่นเองเราก็ต้องเพียรละเป็นสิ่งที่เราต้องเพียรละข้อที่สองนั่นเองสัมมาสังกัปปะโป สัมมาสังกัปโปข้อที่ที่เจ็ดนั่นเอง ข้อที่หกนั่นเองเราต้องเพียรละไปเรื่อยๆข้อที่สามเพียรทำบุญกุศลเมื่อเรามาวัดมาทำบุญนั่นเองเราก็มาวัดเพื่อจะวัดจิตใจของเรามีคุณงามความดีขนาดไหนนั่นเองนี่แหละมาทำคุณงามความดีข้อที่สี่ในสัมมาสังกัป โปคือการ รักษาบุญกุศลให้เป็นเนื้อหนังเป็นคู่กับจิตใจของเราไปเรื่อยๆจิตใจเราก็จะมีความเบิกบานมีความสุขมีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะจนถึงอุเบกขาบารมีนั่นเอง บารมีก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยเราก็จะพร้อมจะมาเกิดสร้างคุณงามความดีพร้อมจะเกิดมาสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจเราจะเอากามคุณมาสร้างเป็นคุณเป็นประโยชน์ตนประโยชน์คู่ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมนั่นเองประโยชน์ตนเราก็ทำ ประโยชน์ท่านทั้งหลายเราก็ต้องทำประโยชน์อย่างยิ่งเราต้องปรารถนานั่นเองนี่แหละการที่เราสร้างความเพียรสี่อย่างแล้วเราก็จะเป็นคนที่ทำบุญทำกุศลไม่อิ่มไม่เบื่อเพียรชำระของเก่านั่นเองข้อที่เจ็ดคือ สัมมาสติคือมีสติ ในการอยู่ในกาย ในเวทนาในการฝึกจิตเพื่อจะเข้าถึงธรรมนั่นเองสัมมาสตินั่นเองสัมมาความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงแล้วเราก็มีสติอยู่ในกาย อยู่ในเวทนา ฝึกจิตแล้วเพื่อเข้าถึงธรรมนั่นเองสัมมาสตินี่แหละเป็นสิ่งที่เรามีสติไม่หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่นั่นเองฉะนั้นเราต้องมีสติอยู่ในกาย อยู่เวทนาอยู่ในจิตอยู่ในธรรมคุณงามความดีไปเรื่อยสัมมาสมาธิข้อสุดท้ายข้อที่แปด ที่เราทั้งหลายต้องมีคณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธินั่นเองสมาธิในเบื้องต้นคือการมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขมีเอกคตามีอุเบกขานั่นเองฉะนั้นสัมมาสมาธินี่แหละเป็นสมาธิให้เราเกิดความตั้งมั่นในบุญทานการกุศลที่เราได้ทำแล้วเราก็จะมีสมาธิเป็นสัมมานั่นเองความเห็นถูกต้องไม่แวะซ้ายไม่แวะขวาไม่ติดในกามภพในรูปภพอรูปภพเราจะมีสัมมาสมาธิที่ตั้งมั่นเพราะสัมมาสมาธินี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึงไว้ท้ายที่สุดนั่นเองแต่ในภาคปฏิบัติท่านปฏิบัติในข้อที่สองคือ ศีลคือสมาธิคือปัญญานั่นเองแต่ภาคปฏิบัติจริงๆต้องเอาปัญญานำหน้าเพื่อจะรักษาศีลเพื่อเจริญสมาธิท้ายนั่นเองนี่แหละภาคปริยัติรู้คัมภีร์ ผู้ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ผู้เข้าถึงปริเวทย่อมรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเองฉะนั้นเราปล่อยวางไม่ได้เราต้องมาฟังทุกวันพระขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นแปดค่ำ แรมเจ็ดแปดค่ำแรมสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเราก็มาฟัง การ เทศการอบรมของพระภิกษุนั่นเองเราก็มีการสวดมนต์พาหุงมหาการเรามีการสมาทานศีลห้ากาเมบ้าง แล้วต่ออายุบุญกุศลบารมีให้เรามีอายุวันนะสุขะภละในการสร้างคุณงามความดีนั่นเองเพราะคนดี ท่านทั้งหลายย่อมต่ออายุคุณงามความดี ย่อมต่ออายุบุญกุศลบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อจะไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านโดยเปล่าประโยชน์นั่นเอง เราก็จะมีความสุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเองถ้าเรา มีอดีตที่ไม่ดีจิตใจก็เศร้าหมองในปัจจุบันอนาคตย่อมมืดมนอนธการนั่นเองพุทธเจ้าท่านถึงให้เราไปด้วยกันจะมีวัด บ้านก็ตามวัดป่าก็ตามเราก็เป็นวัดที่มีข้อวัดข้อประพฤติปฏิบัตินั่นเอง วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ไม่เจริญทั้งศาสนวัตถุ ไม่เจริญทั้งศาสนวิธี ไม่เจริญทั้งศาสนธรรมคำสั่งสอน ไม่เจริญทั้งศาสนบุคคลนั่นเอง นี่แหละศาสนาสี่อย่างนี้เราต้องเจริญไปพร้อมกัน เหมือน ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านถึงมีสี่ชื่อด้วยกัน ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมดา ธรรมะคือจริยา คือคำ ตรัสของพระพุทธเจ้านั่นเอง ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคม สังคมจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ โลกนั่นเอง เราแก้ไขโลกไม่ได้ สิ่งที่เราแก้ไขได้คือแก้ไขตัวเองให้เกิดความตั้งมั่น ในบุญทานการกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญนั่นเอง ถ้าเราเป็นคนที่ขวนขวายบุญทานการกุศลแล้ว เราก็พ้นจากความเป็นคน เพื่อจะขยับเป็นมนุษย์ เพื่อจากเป็นมนุษย์เราก็เป็นเทวดาได้ จากเทวดาเราก็เป็นพรหมได้ คือเลขเก้าเลขของพรหม เลขแปดเลขของเทวดา เลขเจ็ดเลขของมนุษย์ เลขหกเลขของคน เลขห้าเลขของสัตว์เดรัจฉาน เลขสี่เลขอสุรกาย เลขสามเลขของเปรต เลขสองเลขของสัตว์นรกนั่นเองที่มีการเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง เลขสามเลขของเปรตมีการลักโลภโกรธหลงนั่นเอง เลขของเปรตเป็นเลขที่สามเพราะมีบุญกุศลบารมีน้อยนั่นเอง เลขอสุรกายเลขสี่คือเป็นคนที่ติดในอบายมุขสี่อบายภูมิสี่นั่นเอง เลขห้าของสัตว์เดรัจฉานเป็นผู้ที่ยึดในรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ติดในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นเอง เลยเป็นคนที่เป็นสัตว์ที่กินนอนเสพกามเท่านั้นนั่นเอง สัตว์เดรัจฉานเป็นเลขห้า ถ้าเป็นคนก็เป็นคนติดในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นคนติดในอายตนะภายใน ติดในอายตนะภายนอกนั่นเอง ภายในก็มีหก ภายนอกก็เป็นหก ก็เป็นคนที่จมเป็น ผู้ละคะละคนทั้งดีบ้าง ไม่ดีบ้างนั่นเอง แต่ถ้าเป็นมนุษย์ เป็นคนที่มี จิตใจที่สูงส่ง เป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคลประชุมชนนั่นเอง มีปุริสธรรมเจ็ดนั่นเอง เป็นผู้ที่เป็นมนุษย์ เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เป็นผู้ที่ ทำอิทธิบาทสี่เป็นผู้ที่มีอิทธิบาทสี่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเป็นผู้ที่คุณงามความดีมีมากนั่นเองมีถึงเจ็ดส่วนนั่นเองถ้าเป็นเทวดาก็เป็นผู้ที่ขนขวายกิจที่ทำคำที่เรากล่าวนั่นเองเป็นผู้ที่มาดูมนุษย์โลกนี้ว่าเขาทำอะไรบ้างถ้าเทวดามาเมืองมนุษย์เขาเห็นคนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเบียดเบียนซึ่งกันและกันท่านก็สลดสังเวชท่านก็บอกว่าเทวดาจะว่างจากคนที่ทำคุณงามความดีสัตว์นรกมันก็เต็มไปด้วยคนชั่วทั้งหลายนั่นเองแต่ถ้าเทวดามาเมืองมนุษย์แล้วเห็นเมืองมนุษย์นี้มาการเข้าวัดฟังธรรมเป็นคนที่สนใจบุญทานการกุศลเขาก็โมทนาบุญทานการกุศลที่คนทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญนั่นเองนี่แหละ เทวดาทั้งหลายก็อโมทนาบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ทำนั่นเองนี่แหละเทวดา มีบุญแปดส่วนถ้าเป็นพรหมเป็นผู้ที่ มีพรหมวิหารสี่นั่นเองเป็นผู้ที่เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นผู้ที่เข้าสู่ความสุขความสงบความระงับนั่นเองเป็นพรหมที่เป็นโลกุตระไม่ใช่เป็นพรหมโลกียะนั่นเองถ้าพรหมเป็นโลกียะมีโอกาสหมดได้สามารถไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาได้นั่นเองนี่แหละแต่ถ้าเป็นพรหมที่เป็นโลกุตระแล้วเป็นพรหมที่สร้างบารมีแล้วเป็นผู้ที่พร้อมจะหลุดพ้นเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะเป็นสิ่งที่หลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกนั่นเองฉะนั้นมนุษย์คนเราทั้งหลายต้องเป็นคนที่บากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจเหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราสอนให้เราหมั่นสร้างคุณงามความดีท่านถึงเตือนบอกว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรกนั่นเองทางตามปากอยากตามท้องทางเพลิดเพลินในกามคุณไปสู่ที่หมกมุ่นในสิ่งต่างๆนั่นเองทางเตียนเตียนเวียนไปนรกทางลกลกวกขึ้นสวรรค์ทางบักบั่นขนขวายทำให้เราเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ เกิดเป็นสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเองเป็นสามสมบัติที่เราต้องปรารถนาซึ่งความหลุดพ้นจากกามโลกนั่นเองพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลาที่เราเหลือน้อยไม่กี่ ร้อยวันพันวันหมื่นวันเราต้องจากโลกนี้ไปนั่นเองฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมยอมรับความเป็นจริงว่าร่างกายของเรานี้ไม่ ยั่งยืนถาวรพร้อมจะทรุดพร้อมจะตายพร้อมจะจากนั่นเองเจอเพื่อจากนั่นเองพบเพื่อพลากได้เพื่อเสียมีอีกหน่อยก็ต้องไม่มีนั่นเองเหมือนโลกธรรมแปด มีลาภอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์ มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเอง ฉะนั้นโลกนี้นินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคินคนเดินดิน หรือจะสิ้นคำนินทานั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้า ยังโดนนาง มาขันธิยาจ้างคนมาด่าตั้ง หกเจ็ด วันนั่นเอง กว่าเขาจะหยุดด่า เขาก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เกิดความศรัทธาความเลื่อมใสนั่นเอง ต่างจากนางก็ ทำให้ตัวเองทุกข์ยากลำบากตกในอเวจีมหานรกนั่นเอง ฉะนั้นคนที่ ด่าฟ้าด่าฝนมันก็ย่อมลดหน้าเจ้าของถุยน้ำลายขึ้นฟ้าย่อมลดหน้าเจ้าของนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเคารพพระพุทธเจ้าในทิศเบื้องบนสูงสุดเหมือนดวงอาทิตย์ เหมือนพระพุทธเจ้าดวงจันทร์ก็เหมือนพระปัจเจกพุทธเจ้า ดวงดาวทั้งหลายก็เหมือน พระอรหันตเจ้าทั้งหลายที่อยู่ทิศเบื้องบนนั่นเอง ทิศเบื้องหน้าของเราคือมารดาบิดา ทิศเบื้องขวาคือของเราคือครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องซ้ายที่เพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี ทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยาสามีที่หนุนหนัง หนุนนำให้เรามาสร้างคุณงามความดีนั่นเอง ทิศเบื้องล่างคือคนใช้ของเรานั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านมีการเคารพทิศทั้งหกเหมือนกันเหมือนพราหมณ์ เขาเคารพทิศเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องหน้าเบื้องหลังซ้ายขวาเหมือนกัน แต่ท่านก็ไม่ลบล้างว่าการเคารพทิศเป็นสิ่งที่ดีที่พุทธเจ้าว่าเราต้องเคารพ ถ้าเราไม่เคารพไม่นบน้อมต่อทิศเบื้องบนแล้ว เราก็สู่อยู่ที่สูงไม่ได้นั่นเอง ทิศเบื้องบนคือสมณชีพราหมณ์ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ นั่นเอง นี่แหละทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาเราต้องเลี้ยงดูท่าน ถ้าท่านล้มหายตายจากก็ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปแก่ให้แก่ท่านนั่นเอง นี่แหละทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ที่ให้เราเกิดความรู้ทางโลกบ้างทางธรรมบ้าง ทิศเบื้องซ้ายคือเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีที่หนุนนำให้เรามาสร้างคุณงามความดี ดึงเรามาสู่ศีลสู่สมาธิสู่ปัญญา ทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยาสามีที่ให้ปัจจัยให้เงินทองช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นกามคุณนั่นเอง เราจะไม่เป็นกามโทษนั่นเอง ฉะนั้นทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยาสามีของเรา ทิศเบื้องล่างคือคนใช้ของเรานั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงให้เราเคารพทิศทั้งหกแล้วมีการเคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรม เคารพพระสงฆ์ เคารพในความไม่ประมาท เคารพใน การต้อนรับปฏิสันถานซึ่งกันและกัน การ ศึกษาเล่าเรียนนั่นเองเนี่ยการเคารพหกอย่างก็มีทิศทั้งหกก็มีฉะนั้นวันนี้กลุ่มของเราหรือว่าหมู่พวกของเราชาวบ้านห้วยหุง บ้านใกล้เรียนเคียงเราก็มารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีรวบรวมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เรามีความปิติความอิ่มใจมีความสุขใจสบายใจมีความปิติความยินดีในบุญทานการกุศลที่เราได้กระทำความสุขนี่แหละทำให้เราเกิดบุญ กุศลทำให้เราเกิดความฉลาดบารมีสิ่งที่เราต้องสร้างนั่นเองฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมทั้งหลายมารวบรวมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เราน้อมบุญ น้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้ บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิคติใดขอรับรู้อย่างทราบรับอนุโมทนาบุญทานการกุศล ที่เราท่านทั้งหลายได้อุทิศไปให้แล้วในครั้งนี้ถ้าหากมีความทุกข์มีความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ